สวัสดีครับ ผมโต้งนะฮะ ภานุพันธ์เกรียงไกรวัฒน์นะครับ วันนี้ เช้า วันอังคารนะครับ 6 โมงเช้า เมื่อวานนี้เขียนบทความเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็ เป็นบทความที่ดีนะครับ เป็นบทความให้กำลังใจ คือผมชอบ เขียน อยู่2เรื่องนะฮะ ไม่เป็นเรื่องของธรรมะ ก็เป็นบทความเกี่ยวกับการสู้ชีวิตนะครับ เมื่อวานนี้ก็มี คุณอิงนะฮะ แฟนนะครับ ก็ถามผมว่าพี่โต้งทำไม ตอนนี้มีแต่คนล้มลุกคลุกคลานทั้งนั้น ทำไมเขาลำบากกันจัง เป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกเขานะฮะว่า มันอยู่ที่ใจนะ มันอยู่ที่ความคิด ว่าเรา คิดยังไงนะฮะ ถ้าเราเป็นคนคิดบวกนะฮะ เราก็จะมีความคิดที่ว่า เราจะ สู้ได้ เราจะทำได้ เราจะ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามาได้นะฮะ แต่คนที่ ส่วนใหญ่ที่เขา ล้มแล้วลุกไม่ขึ้นนะฮะ ผมไม่อยากจะบอกว่า ล้มแล้ว ไม่ลุกนะฮะ ก็คือล้มแล้วลุกไม่ขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขา ไม่มีความเชื่อนี้นะฮะ เขาไม่เชื่อว่าตัวเขาเองจะสามารถลุกขึ้นมาได้นะ มันก็เลยทำให้เขากลัวนะฮะ กลัวที่จะเจอความยากลำบาก เวลาเขาเจออุปสรรคนะฮะ เขา ไม่คุ้นชิน กับการต้องเจออุปสรรค พอเจอปุ๊บ เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ เกินการควบคุมของเขานะฮะ เขาก็จะยอมแพ้ ก็คือ ไม่สู้นะฮะ ไม่ยอมสู้ ก็จะมองว่าอุปสรรคเป็นเหตุผลในการที่เขาต้องยอมแพ้นะฮะ ผมก็จะบอกเองว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่า สังเกตเนี่ย คนส่วนใหญ่ในประเทศนะฮะ ไม่ใช่ว่า ถ้าเราบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี มันไม่ใช่ว่า เศรษฐกิจไม่ดี มันจะไม่ดีเฉพาะคนจนเนี่ย ไม่ใช่ เศรษฐกิจไม่ดี หรือว่าอุปสรรคต่างๆนะฮะ มันเข้ามาอย่างเสมอภาค ก็คือ มันไม่เลือกนะฮะ ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะฮะ เป็นคนที่อายุมาก อายุน้อย คนรวย คนจน คนที่เป็นลูกจ้าง คนที่เป็นเจ้าของ ไม่เลือกนะฮะ อุปสรรคมันจะเข้ามา เข้ามาอย่างเสมอภาคนะครับ ความยากลำบากก็เข้ามาอย่างเสมอภาคตามสถานะ ของทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานะครับ อุปสรรคก็เข้ามานะฮะ มันอยู่ที่มุมมองความคิดนะครับ ว่าเราจะสามารถ manage กับอุปสรรคมันยังไง ผมก็สอนอิงว่าถ้าอิงสังเกตดูนะฮะช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ผมก็เจอนะฮะผมก็เจออุปสรรค แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่น ก็อาจจะท้อกับอุปสรรคที่เข้ามา โถมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะผมยกตัวอย่าง ประมาณช่วง 3-4 ปีแล้วนะฮะผมทำธุรกิจนะฮะผมเป็นเจ้าของโรงงานเสื้อยืดนะครับ ผมเปิดร้านสาขาในห้าง หลายสาขามากนะฮะ พออยู่ในช่วงยุคของการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจนะฮะธุรกิจ จากออฟไลน์กลายเป็นออนไลน์ ผมมีร้านสาขา มีพนักงานจำนวนมากที่อยู่ตามห้าง ผมก็ตัดสินใจปิดทุกสาขาเพราะขาดทุนนะต้องบอกตรงว่าผมขาดทุนเดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะฮะ ก็ตัดสินใจปิดนะฮะการที่ ธุรกิจนะฮะพอมัน take off ขึ้นนะครับ แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีนะฮะกำลังขึ้นอยู่ดี อยู่ดีพลิก กลับมา ขาดทุน แล้วเราต้องปลดพนักงานแล้วเราต้องปิดทุกสาขา นะฮะ ตัดสินใจปิดทุกสาขา ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่นบางคนก็อาจจะถอดใจนะฮะเขารู้สึกเฟล นะฮะ หรือจะเป็นช่วงของ พอธุรกิจเราเริ่มไม่แข็งแรงนะพนักงานก็ จะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง อยู่ดีก็ลาออกกันทั้งโรงงานเลยนะฮะหายไปยกทีมเลย แย่อยู่แล้วนะฮะโดนพนักงานทอดทิ้ง ถูกไหมฮะเราก็ต้องจะ เสียใจนะฮะแล้วก็ขาดกำลังใจ ก็มันเป็นช่วงนะฮะผมว่าก็เป็นช่วงช่วงหนึ่งถ้าเป็นคนอื่นที่เขารู้สึกว่าไม่คิดบวกเขาไม่มี จิตใจที่พร้อมจะรับสถานการณ์ ที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็ถอดใจเหมือนกันอ่ะ หรือว่าจะเป็นช่วงของการขึ้นมาแล้วผมกำลัง เริ่ม ต้นสร้างตัวขึ้นมาใหม่ผมมาถูก การละเมิดลิขสิทธิ์การก๊อปปี้งาน จากอินเทอร์เน็ตซึ่งมันเป็นช่วงของ การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยใช่แล้วก็จะมีการ ละเมิดลิขสิทธิ์กันอย่างรวดเร็วนะผมถูกละเมิดสินค้า ที่เตรียมจะผลิตขายเนี่ยข้ามคืนนะฮะกลายเป็นว่า ผมโดนผลกระทบมากเลย ถ้ามันเป็นเรื่องเยอะแยะนะสถานการณ์ที่หลายคนก็ จะรู้กันนะครับว่า พวกเนี้ยมันสามารถทำให้ทุกคนมันท้อได้มันถอดใจได้มันยอมแพ้ได้ แต่มันก็อยู่ที่ตัวเราเองนะผมเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ผมไม่เคยคิดจะยอมแพ้ ไม่ใช่ว่าผมเก่งหรือผมฉลาดกว่าคนอื่นนะครับมันไม่ใช่ เป็นเพราะว่าผมน่ะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้น จริงๆทุกคนถามว่าพวกคุณรู้ไหมว่าคุณจะเจออุปสรรค มันทุกคนรู้นะฮะว่าเราจะเจออุปสรรค เรา จะจนได้ในวันหนึ่งเราจะสอบตกเราจะอกหัก เราจะ สูญเสียคนที่เรารัก เจอการพลัดพราก ถูกนินทาถูกชื่นชม เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอนะฮะตัวผมเองก็รู้ ว่าผมต้องเจอในวันหนึ่งนะฮะ เรา manage มันได้ไหม จัดการกับมันได้ไหมผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องขาดทุนแน่ๆเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแนวนะฮะ จาก ออฟไลน์กลายขึ้นมาเป็นออนไลน์ผมมีร้านสาขาจำนวนมากในห้าง วันหนึ่งผมก็ต้องขาดทุนนะฮะวันหนึ่งผมก็ต้องแบกไม่ไหวแล้วผมก็ต้องปิด ร้านสาขานะฮะร้านค้าทั้งหมดของผมเอง ผมก็ต้องมีการวางแผนนะฮะวางแผนล่วงหน้า ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เตรียมพร้อม รับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นศึกษาหาความรู้นะฮะที่จะ รับมือกับเรื่องต่างๆหรือแม้กระทั่งทำใจเตรียมยอมรับนะฮะว่าเราจะต้อง เสียใจเราจะต้องพ่ายแพ้เราจะต้องล้มลุกคลุกคลานนะฮะ เราจะต้องพบกับความยากลำบากในอนาคตที่เราไม่คุ้นชินกับมัน ก็เนี่ย สิ่งเหล่านี้ คนที่เขาคิดบวกนะฮะเขาพร้อม ยอม ที่จะเจอมันนะฮะ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้น เตรียมตัวรับมือกับมัน ไม่ใช่ว่าเราเก่งกว่าคนอื่นหรือว่าฉลาดกว่าคนอื่นไม่ใช่นะฮะผมก็เหมือนทุกคนนะฮะ ทุกวันนี้ก็เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกับทุกคนอยู่ นะฮะ สำหรับคนที่กำลังล้มอยู่เนี่ย คิดใหม่นะ คิดว่า วันนี้เราล้มลุกคลุกคลานได้นะฮะ เราแพ้ได้นะครับ ชนะก็ได้แพ้ก็ได้ อุปสรรคเข้ามานะฮะ มันอาจจะทำให้เราไม่สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ อาจจะทำให้เรามีฐานะที่แย่ลง อาจจะทำให้เราเครียดเกี่ยวกับการเงินหรือว่าอะไร ให้คุณคิดว่าช่างแม่งนะฮะ คือ เราเริ่มต้นใหม่ คิดบวกกับตัวเองว่าเรานะฮะ จะต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เราจะ อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นเราจะเอาบทเรียนทั้งหมดนะฮะที่มันเกิดขึ้นที่เราล้มที่ผ่านมาเนี่ย มาพัฒนาตัวเราเอง ขาดอะไรเราไปเติมสิ่งนั้น ขาดเรื่องความรู้ไปหาความรู้เพิ่มนะฮะ ขาดเรื่องกำลังใจนะฮะ คุณอย่าไปคาดหวังกำลังใจจากคนอื่น กำลังใจที่ดีที่สุดของคุณนะคือตัวคุณเองนะฮะ เวลาเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราก็จะมีข้ออ้าง นะฮะ ที่จะ ประชดประชันชีวิตนะครับ แต่ถ้าคุณทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง ทำด้วยกำลังใจของตัวคุณเองนะฮะ อันนั้นจะอยู่ยั่งยืนมากกว่า อยากจะรวยก็รวยด้วยตัวเอง อยากรวยเพราะเราเองนะฮะ อยากประสบความสำเร็จก็เพราะใจเราเองนะฮะ เขาเรียกเป็น passion นะครับ ทำตามความรัก ทำความปรารถนาของตัวเองนะฮะ มันคือกำลังใจที่ดีที่สุดของคุณนะครับ อย่าไปคาดหวังว่ากำลังใจจากแฟน เวลาทะเลาะกับแฟนเราก็ประชด ผมยกตัวอย่างเหมือนการเลิกสูบบุหรี่ ถ้าคุณคิดจะเลิกสูบบุหรี่ นะฮะ คุณคิดจะเลิกสูบบุหรี่เพื่อลูกคุณ เพื่อแฟนคุณ เพื่อแม่คุณ เพื่อใครๆ everything ก็ไม่รู้นะฮะ วันหนึ่งที่คุณ เครียดที่คุณนู่นนี่นั่น คุณก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ พร้อมกับ อารมณ์ที่กำลังประชด โกรธโทษ ไปลงที่แฟนแล้วคุณก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ ประชดมัน สุดท้ายคุณก็พ่ายแพ้ ต่อไปสูบ ต่อไปจะเลิกบุหรี่ก็ให้นึกถึงตัวเอง นะ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะทำ เป็นการต่อสู้ท้าทาย เป็น challenge ของตัวเองก็ได้นะฮะ ว่าเราจะทำ เหมือนกัน สมมุติว่าคุณกำลังล้ม challenge ตัวเองขึ้นมาฮะ กูจะต้องดีขึ้นนะฮะ ชีวิตต้องดีขึ้น นะ มองหน้าลูก มองหน้าเมีย มองหน้าทุกคนในครอบครัว เฮ้ย เราคือเสาหลักของครอบครัวหรือเปล่า นะฮะ เราจะเป็นเสาหลักในอนาคตของครอบครัวหรือเปล่า ทำให้มันดีขึ้น วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะ แล้วก็คุยถึงเรื่องของ Good Life Channel นิดนึงแล้วกันนะฮะ สำหรับน้องๆนะฮะที่ติดตามนะครับ พี่ก็ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาติดตาม ใน Channel นะฮะ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ก็ทำเพื่อความสนุกนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีน้องหมานะฮะ <laughs> เราไอ และ แต่ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็มาคุยช่วงเช้าๆน้ำท่ายังไม่อาบเลย โอเค สวัสดีนะครับ